หยิบมรรควิธีเดียว ที่พระองค์สรรเสริญเอาไว้แล้วก็เดินตามประพฤติตาม อันนี้ก็ สามารถ เข้าถึงความไม่ตายได้แน่นอนนะ เดี๋ยวรายละเอียดลองไปฟังเพิ่มดีไหมนะ <laughs> เอาแบบ สั้นๆง่ายๆไปก่อน เดี๋ยวเยอะแล้วจะจับทางไม่ถูกนะ คือหลักๆคือเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วก็ คอยละความเพลิน นะ รู้ลมหายใจให้มากเข้าไว้ พระศาสดาตรัสว่ายิ่งมากยิ่งดี อย่างน้อยขอช่วงเวลาลัดนิ้วมือ แทนที่จะปล่อยให้จิตมันเพลินไปกับความคิด ก็พยายามดึงกลับมา ละความเพลินกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักของเราคืออานาปานสติ ที่พระองค์ตรัสว่าเป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิต โอกาสน้อยนะในชีวิตที่ สัตว์จะได้สดับในคำตถาคตเนี่ย พยายามใช้โอกาสนี้ใน ชีวิตมนุษย์ซึ่งเหลืออีกไม่นานนะ มีคนก็ทำตารางเทียบมาเป็นวันเนี่ย หมดไปทีละวันทีละวันก็เหลืออีกคนละไม่กี่วันนะ เมื่อวานก็มีอีก2ลายที่มาบอกให้ทราบเรื่องญาติที่เสียชีวิตแล้วก็ ผิวพรรณผ่องใส นะ เพราะได้ฟังคำตถาคต แล้วก็ให้ฟังอานาปานสติ เสียบหูฟังใส่หูเลยตลอด จนกระทั่งเสียชีวิต นะ ก็นั่งเฝ้าอยู่ตลอด ก็ ญาติพี่น้องงงกันหมดนะ เขาก็ไม่ใช่เป็นคนผิวขาวอะไรเท่าไหร่นะ แต่ผิวผ่องเหมือนทาขมิ้นกันเลยสองลายแล้วก็ ญาติก็เอาหูฟังใส่ไปเลยที่หู นะ พอใกล้จะตายแล้วมันก็จะเริ่มรับเองแรกๆก็จะไม่เอา เห็นบอกก่อนตายน้ำตาไหลมานิดหนึ่งนะแล้วก็ พอสิ้นชีวิตก็ผิวผ่องขึ้นมาเลยนะ ญาติเลยบอกไม่รู้จะเสียใจหรือดีใจดี ทำตัวไม่ถูกนะ แต่อย่างนี้ก็ควรจะดีใจ การจากไปของเขาก็ นะ ได้ไปเป็นอริยบุคคล สามารถปรินิพพานในภพนั้น ที่ไปเกิดในที่นั้น ก็ถือว่าคุ้มค่า ใครมีญาติจะเสียชีวิตลองเอาไปใช้กันนะ อย่าไปใช้ความเห็นตัวเองวางความเห็นตัวเองไว้ ใช้ความเห็นพระศาสดา พอญาติไปดีแล้วก็นี่เสียวๆเราเองใช่ไหม เอ๊ะเราจะได้อย่างนั้นบ้างเปล่าเนาะ อายุยาวนานก็ยังดีอย่างน้อยตายแล้วก็ปรินิพพานแน่นอน ก็ยังคุ้ม นะ เพื่อประกันความเสี่ยงก็คือพยายามระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองนะ อันนี้จะปลอดภัยที่สุด ก็ พยายามฟังบ่อยๆที่พระองค์ตรัสว่าให้ฟังคำตถาคตเนืองๆ จนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐินะอันนี้ก็เป็นเหตุ ให้เขาสามารถระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองได้ นะก่อนสิ้นชีวิต ก็ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้เช่นกัน หรือสามารถไปบรรลุธรรมในภพของเทวดา อันนี้ดูจะง่ายกว่ารักษาศีลห้าเยอะเลยมั้งเนี่ย ดังนั้นถ้าใครบ่นๆเรื่องรักษาศีลห้ารักษาอุโบสถ8ประการก็นี่ นะ พยายาม ฟังคำตถาคตบ่อยๆให้คล่องปากขึ้นใจ แล้วก็ระลึกถึงบทแห่งธรรมให้ได้ นะ เกือบทุกอาทิตย์เลยนะช่วงนี้จะมี ญาติของผู้ตายมาบอกเรื่องนี้ กันต่อเนื่องเกือบตลอดทุกอาทิตย์นะ ว่า ให้ญาติฟังคำตถาคตแล้วก็ หลังจากตายผิวพรรณผ่องขึ้นมาทันที ซึ่งญาติหลายๆคนที่ไม่เคยฟังพุทธวจนะก็แบบไม่ค่อยเชื่อ แต่พอเห็นแล้วก็ เริ่มมีศรัทธาก็งงนะ